ครับวันนี้ทางช่องเราก็มาแนะนำน้องใน TikTok คนหนึ่งครับคือน้องcakebowieนะครับ ไปดูคลิปของน้องเขาได้เลยครับ เป็นสาวเต้นเบาๆนะครับมีลิปซิงค์บ้าง
พี่ดุนะหนูไหวเหรอ
พี่ดุเหรอหนูไหวนะ
เขาเป็นคนตลกๆด้วยนะครับ
ไม่ฟัง ฟังหน่อย พี่เกียจฟังนิดนึงไหนเล่ามาดิ
<laughs> น้องเป็นคนตลกนะ ครับมีคลิปเยอะมากครับน้องครับ
หนูรักพี่นะคะ
ก็เข้ามาติดตามดูน้องเขาได้นะครับ เยอะมากครับ ฝากติดตามน้องเขาด้วยนะครับ น้องcakebowieนะครับน้องแล้ว
One two three four ก่อนจะน้อยอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของชาวเธอไปฉันก็อยากเห็น
นอกจากนี้ยังสามารถติดตามน้องเขาได้ใน Facebook นี่ครับ ใน Facebook นี่ ต้องติดตามเลยนะครับเพราะที่เด็ดกว่าใน TikTok นี่ครับ นะครับตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างนะครับยังมีเด็ดๆอีกนะครับใน Facebook ครับ ครับก็อย่าลืมนะครับติดตามน้องเขาได้ใน Facebook นี่นะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ